มีลูกยากแก้ปัญหาอย่างไรดี ในตอนที่แล้วเราได้พูดถึงภาวะมีบุตรยากและการแก้ปัญหาด้วยวิธีต่างๆ หากท่านได้เข้ารับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา การปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตหรือการผ่าตัด และยังไม่สามารถมีบุตรได้ด้วยวิธีธรรมชาติ แพทย์ก็จะแนะนำการใช้เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เป็นทางเลือกในการรักษาขั้นต่อไป เทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์มีด้วยกัน สอง วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือการฉีดเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูก หรือที่เรียกว่า intrauterine insemination เรียกสั้นๆว่า ไอ ยู ไอ ก็คือการฉีดเชื้อหรือสเปิร์มของฝ่ายชายเข้าไปในโพรงมดลูกของฝ่ายหญิงในวันที่ฝ่ายหญิงมีไข่ตก เพื่อหวังผลให้ไข่และสเปิร์มมีการปฏิสนธิกัน วิธีที่สองก็คือการปฏิสนธินอกร่างกายที่เรียกว่า in vitro fertilization อีกคำหนึ่งที่ใช้จะเป็นคนละเทคนิคแต่เป็นเทคโนโลยีการปฏิสนธินอกร่างกายเหมือนกัน ก็คือ อิกซี่ หรือว่า Intracytoplasmic Sperm Injection ซึ่งท่านสามารถเข้ารับบริการและเข้ารับคำปรึกษา เพื่อดูว่าท่านมีความเหมาะสมที่จะใช้การรักษาด้วยวิธีไหนที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ